การประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ได้ดำเนินโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับเกณฑ์การประเมินด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการ มีการพัฒนาเทคนิควิธีการเครื่องมือและเทคโนโลยีเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการที่เหมาะสม โดยนำเอาระบบ e-Office มาใช้ในการบริหารจัดการด้านเอกสาร เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน ลดขั้นตอนในการติดตามเอกสาร เกิดความคล่องตัวในการดำเนินการ พัฒนาและใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางได้อย่างสะดวก รวดเร็ว เพียงแค่เข้าหน้าเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง เช่น ระบบการจองคิวศูนย์วิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลอง การแจ้งชำระภาษีและค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง การแจ้งร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านแอปพลิเคชัน Traffy Fondue องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง การแจ้งโคมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เสีย โดยสแกน QR Code หรือแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน LINE ได้ดำเนินการพัฒนาระบบสารสนเทศ การตรวจประเมินสภาพฝาย โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำข้อมูลดังกล่าว มาใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งและน้ำท่วม ซึ่งข้อมูลดังกล่าว ทุกหน่วยงานสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินการ หรือขอรับงบประมาณในการเตรียมความพร้อม รับมือการเกิดภัยแล้งและน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดลำปาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง มีการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ ให้สามารถปฏิบัติงานได้ตามหลักการบริหารจัดการที่ดี โดยได้ดำเนินโครงการฝึกอบรมบุคลากร หลักสูตรส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อขับเคลื่อนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง สู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบ 2. ด้านความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และตอบสนองต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามการดำเนินโครงการอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชน จังหวัดลำปางเป็นจังหวัดที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ หรือสพอส อบจ.ลำปาง เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีสถานที่ในการพบปะดำเนินกิจกรรมร่วมกัน โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเดียวที่มีการจัดตั้งศูนย์สพอสขึ้น โดยให้ผู้สูงอายุร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารศูนย์ เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรม ให้ตรงกับความต้องการ และสภาวะการผู้สูงอายุของจังหวัดลำปาง ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ 3. ด้านความโปร่งใสของอปท.ดำเนินโครงการร่วมกับสำนักงานปปช.จังหวัดลำปาง และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินในการให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ ป้องกันการทุจริตในองค์กร และเพื่อให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในองค์กรเป็นไปด้วยความโปร่งใส มีการแต่งตั้งบุคคลภายนอก ตัวแทนจากภาคประชาชน และภาคีเครือข่าย ร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจรับการจัดซื้อจัดจ้าง คณะกรรมการตรวจสอบความคุ้มค่าในการดำเนินโครงการจัดซื้อโคมไฟฟ้า เพื่อตรวจสอบความคุ้มค่า โดยเฉพาะโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐาน จากผลการดำเนินการดังกล่าวทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ITA ได้คะแนน 94.96 และมีผลการประเมิน ITA ย้อนหลัง 3 ปี อยู่ในระดับ AA 4. ด้านการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน กิจกรรมกาดนั่งก้อมแอดหนองกระทิง องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ได้ดำเนินโครงการดังกล่าวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ณ สวนสาธารณะหนองกระทิง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผู้ประกอบการในจังหวัดลำปาง ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของจังหวัดลำปาง แก้ไขปัญหาขาดทักษะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การขาดทักษะจำหน่ายสินค้า การกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว จึงเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการประชาชนทุกเพศทุกวัย ตลอดจนองค์กรต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการใช้พื้นที่ และบริหารจัดการกาดด้วยตนเอง รวมถึงเป็นเวทีแสดงศิลปะวัฒนธรรม เป็นแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ มีประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้บริการในแต่ละสัปดาห์จำนวน 800 ถึง 1,000 คน สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการจำนวนมาก ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นที่รู้จักในระดับประเทศ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดลำปาง 5. ด้านความมีนิติธรรมและการกระจายอำนาจของอปท.องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ให้ความสำคัญในการส่งเสริมให้กลุ่มประชาชน องค์กรและชุมชน มีบทบาทในการพัฒนาท้องถิ่น โดยการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อดำเนินโครงการต่างๆ อาทิ โครงการพัฒนาทักษะสมองเพื่อชีวิตที่สำเร็จ EF ในเด็กปฐมวัย โครงการสร้างวิศวกรสังคม Facilitator สู่สังคมแห่งการเรียนรู้ โดยให้ความรู้แก่ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ในสังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนในจังหวัดลำปาง ได้เรียนรู้ถึงบทบาทการเป็น Facilitator เพื่อจะนำความเปลี่ยนแปลง และการพัฒนามาสู่องค์กรและชุมชนของตนเอง และถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับเพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานของคนในองค์กร 6. ด้านความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางดำเนินโครงการเพื่อเพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมให้แก่นักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ให้ได้รับความรู้ทัดเทียมกับเด็กที่อยู่ในตัวเมือง เช่น โครงการช่วยเหลือสนับสนุนโรงเรียนที่ขาดแคลนครูต่างชาติ โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ โครงการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ยากจน เพื่อเป็นการช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่ด้อยโอกาสและครอบครัวที่ยากจน กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดลำปาง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ให้การช่วยเหลือผู้สูงอายุและคนพิการที่ยากจน โดยการปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้มีความเหมาะสม ให้ยืมกายอุปกรณ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ สนับสนุนการจัดบริการและอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการให้แก่หน่วยงานในพื้นที่จังหวัดลำปาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ให้การสนับสนุนคนพิการให้มีงานทำโดยจ้างคนพิการเข้าทำงานตามมาตรา 33 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรีจังหวัดลำปาง ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติสตรีจังหวัดลำปางที่อุทิศตน และเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านต่างๆอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายสิทธิสตรี และให้ความรู้อื่นๆที่จำเป็นแก่สตรีจังหวัดลำปาง โดยมุ่งหวังการสร้างความเสมอภาค ระหว่างชายหญิงให้เกิดขึ้นในสังคม จากผลการดำเนินการดังกล่าวทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง โดยนางสาวตวงรัตน์โลสุนทร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ได้รับประกาศเกียรติคุณสตรีดีเด่น ด้านการบริหารงานปกครองท้องถิ่น ท้องที่ ประเภทองค์การบริหารส่วนจังหวัด การส่งเสริมการจัดสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปาง บนฐานการจัดระบบบริหารงานกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปาง เป็นนวัตกรรมใหม่แบบก้าวหน้า และจังหวัดลำปางเป็นจังหวัดเดียวในประเทศที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดส่งเสริมให้นำโปรแกรมบริหารงานกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปางมาใช้ในทุกกองทุนของจังหวัดลำปาง ปัจจุบันจังหวัดลำปางมีกองทุนสวัสดิการชุมชน 99 กองทุนการจัดสวัสดิการชุมชนคือการสร้างหลักประกันการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในชุมชนตั้งแต่เกิดจนตายและสร้างความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยยึดหลักให้อย่างมีคุณค่ารับอย่างมีศักดิ์ศรีมีเป้าหมายเพื่อชุมชนเข้มแข็งและจัดการตนเองได้ซึ่งในปีพุทธศักราช 2564 กองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปาง เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำในการได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ โดยกองทุนที่ได้รับเงินสมทบ เป็นกองทุนที่มีการบันทึกข้อมูลกองทุนในระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถแสดงข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้มากกว่า ส่วนกองทุนที่บันทึกข้อมูลลงในกระดาษมักได้รับเงินสมทบจำนวนน้อยหรือไม่ได้รับเลย เนื่องจากไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์สำคัญของการบริหารจัดการกองทุน คณะทำงานเครือข่ายกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปาง จึงได้นำปัญหาดังกล่าวมาหารือร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง โดยสรุปปัญหาและความต้องการของกองทุนได้ดังนี้ 1. การจัดเก็บข้อมูลทะเบียนสมาชิกแต่ละกองทุนจัดเก็บไม่เหมือนกันและไม่มีมาตรฐานในการดำเนินงาน 2. ข้อมูลถูกบันทึกเป็นกระดาษ สามารถเกิดความเสียหายได้ง่าย ไม่มีการจำแนกประเภทข้อมูล ทำให้ไม่สามารถนำข้อมูลมาใช้พัฒนาได้ 3. ปัญหาความผิดพลาดของจำนวนสมาชิกและงบประมาณในกองทุนไม่ครบถ้วนถูกต้อง 4. ใช้เจ้าหน้าที่ในการจัดทำข้อมูลจำนวนมากต้องมีความรู้ในด้านบัญชีและระบบสวัสดิการ 5. สมาชิกและหน่วยงานภาครัฐไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่ใช้ในการจ่ายงบประมาณของกองทุนและตรวจสอบการดำเนินงานได้ส่งผลให้กองทุนไม่มีความน่าเชื่อถือ 6. ไม่สามารถพัฒนาเพิ่มเติมข้อมูลลงในกระดาษให้ตรงต่อหลักเกณฑ์ที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกำหนดออกมาใหม่ได้อย่างทันท่วงที 7. เกิดปัญหาไม่สามารถส่งต่อข้อมูลเอกสารได้ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการกองทุน 8. คณะกรรมการกองทุนขาดทักษะในด้านการบริหารกองทุนและจัดสวัสดิการชุมชนเนื่องจากไม่ได้รับการพัฒนาศักยภาพจากภาครัฐเท่าที่ควร องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเล็งเห็นปัญหาความสำคัญของกองทุนคือการขาดเครื่องมือในการบริหารจัดการกองทุนที่มีประสิทธิภาพบุคลากรของกองทุนยังขาดองค์ความรู้และเครือข่ายกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปางไม่มีงบประมาณในการพัฒนาศักยภาพและสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทุนสวัสดิการของจังหวัดลำปางอย่างทั่วถึงจึงนำโปรแกรมบริหารงานกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปางซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการข้อมูลกองทุนได้มาจัดอบรมการใช้โปรแกรมให้ทุกกองทุนในจังหวัดลำปางอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมส่งผลให้กองทุนสามารถบริหารจัดการได้ดีขึ้นดังนี้ 1. โปรแกรมมีความเที่ยงตรงการจัดเก็บข้อมูลของสมาชิกทั่วทั้งจังหวัดเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน 2. มีฐานข้อมูลในการดำเนินงานสามารถนำข้อมูลไปวิเคราะห์เพื่อพัฒนาจัดการสวัสดิการชุมชนให้กับประชาชนได้ 3. ตัวเลขจำนวนสมาชิกจำนวนเงินมีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน 4. ลดค่าใช้จ่ายในการจ้างบุคลากรผู้บันทึกข้อมูลสามารถบันทึกข้อมูลได้ด้วยความสะดวกให้บริการกับสมาชิกได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น 5. เกิดความโปร่งใสในการดำเนินงานและสามารถตรวจสอบได้สมาชิกและหน่วยงานภายนอกเกิดความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการของกองทุนสามารถขอรับเงินงบประมาณสมทบจากภาครัฐได้มากขึ้นบางกองทุนยังสามารถขอรับเงินงบประมาณสนับสนุนจากภาคเอกชนได้อีกด้วย 6. โปรแกรมสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกองทุนสวัสดิการชุมชนทุกกองทุนภายในจังหวัดเพื่อเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยสามารถเห็นผลการดำเนินงานของกองทุนอื่นได้ 7. กองทุนมีศักยภาพเพิ่มขึ้นนำไปสู่การจัดการตนเองได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางยังส่งเสริมศักยภาพบุคลากรกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปางโดยจัดการศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการพัฒนากองทุนของพื้นที่อื่นในประเทศที่มีความแตกต่างหลากหลายเพื่อนำมาปรับใช้อย่างเหมาะสมกับกองทุนของจังหวัดลำปางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมการจัดสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปางกับ 4 หน่วยงานได้แก่ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และคณะทำงานเครือข่ายกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปาง เพื่อร่วมกันส่งเสริมกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปาง ให้มีความเข้มแข็ง มีระบบบริหารจัดการที่ดี ตามหลักธรรมาภิบาล มีองค์ความรู้ในการพัฒนาการจัดสวัสดิการสาขาใหม่ได้ โดยจัดมหกรรมสวัสดิการชุมชนเพื่อคนลำปาง ซึ่งเป็นการสนับสนุนกองทุนสวัสดิการชุมชนผ่านการประกวดการแข่งขัน กองทุนต้นแบบระดับอำเภอ และระดับจังหวัดทำให้กองทุนในพื้นที่จังหวัดลำปางเกิดการตื่นตัว พัฒนาบริหารจัดการกองทุนให้มีประสิทธิภาพ โดยนำโปรแกรมบริหารงานกองทุนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางอบรมให้ มาใช้เป็นเกณฑ์สำคัญในการประกวด ซึ่งกองทุนที่ได้รับโล่และเงินรางวัล ยังสามารถนำเงินรางวัลไปจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกของตนเองได้ภายในงานยังมีกิจกรรมสัมมนาวิชาการในประเด็นที่น่าสนใจ และมีการจัดบูธนิทรรศการของกองทุนทั้ง 13 อำเภอ ซึ่งมีประชากรเข้าร่วมกว่า 1,100 คน ดังนั้นการจัดเก็บข้อมูลโปรแกรมบริหารงานกองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปาง ครบ 99 กองทุน ทั้งจังหวัดลำปาง การจัดการศึกษาดูงาน และการจัดมหกรรมสวัสดิการชุมชนเพื่อคนลำปาง เป็นการนำนวัตกรรมใช้พัฒนากองทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้กองทุนได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐเพิ่มขึ้น เห็นได้จากการที่กองทุนสวัสดิการชุมชนจังหวัดลำปาง ได้รับงบประมาณสนับสนุนมากที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือ นวัตกรรมดังกล่าวจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่นำกองทุนสวัสดิการชุมชนไปสู่การบริหารจัดการตนเองได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืนต่อไป ตามหลักวิสัยทัศน์ขององค์กรว่า ลำปางยุคใหม่โปร่งใสสร้างสรรค์เท่าทันเท่าเทียม